ณ หมู่บ้านลัดดาเฮาส์ มีเด็กชายณเดชน์และเด็กหญิงญาญ่า ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันและอยู่บ้านใกล้กัน ทุกวันที่ไปโรงเรียนผู้ปกครองของทั้งสองจะให้เงินไปโรงเรียนในจำนวนที่เท่ากันคือ 40 บาท เพื่อเป็นค่าอาหารและค่าขนม
ตั้งใจเรียนนะลูก
คะแม่
ป่ะ ไปกินข้าวกัน ญาญ่า
จ้ะ ไปกัน
ณเดชน์และญาญ่าทั้งสองซื้ออาหารมารับประทานจานละ 20 บาท
ญาญ่า เราจะไปซื้อน้ำ จะฝากซื้อมั้ย
อ๋อ ณเดชน์ ไม่เป็นไรจ้ะ เรามีน้ำดื่มแล้ว นี่ไง
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ณเดชน์ได้ดื่มน้ำในขวดที่ตนซื้อมาด้วยเงินจำนวน 5 บาท ส่วนญาญ่าได้ดื่มน้ำที่ตนนำมาจากที่บ้านและไม่เสียเงินซื้ออีก ก่อนที่ทั้งสองจะขึ้นรถโรงเรียนกลับบ้าน ญาญ่าได้ชวนณเดชน์ซื้อผลไม้และมาทานด้วยกันคนละ 10 บาท ณเดชน์รู้สึกหิวน้ำจึงไปซื้อน้ำดื่มอีกหนึ่งขวด ทำให้เย็นวันนั้นณเดชน์ไม่มีเงินเหลือ ส่วนญาญ่าเหลือเงินอยู่ 10 บาทด้วยกัน ญาญ่าได้ชวนณเดชน์ซื้อหนังสือเตรียมสอบ แต่ทว่ามีปัญหาเกิดขึ้น
ญาญ่า เราไม่มีเงินเก็บจะซื้อหนังสือเลยอะ ทำไงดีอะ
ณเดชน์ เรามีเงินอยู่บ้างนะ เดี๋ยวเราให้ณเดชน์ยืมได้
ขอบใจมากญาญ่า ว่าแต่ว่าญาญ่าเอาเงินมาจากไหนอะ ตั้งเยอะเลย แม่ให้เหรอ
ไม่หรอก เรานำเงินที่เหลือจากโรงเรียนใส่ออมสินเก็บไว้จ้ะ
อืม เห็นทีเราต้องเอาขวดน้ำมาจากบ้านบ้างแล้วล่ะ จะได้มีเงินเก็บเหมือนกับญาญ่าไง
หลังจากที่ณเดชน์และญาญ่าสอบเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แล้ว ก็มาถึงวันประกาศผลสอบ
เย้ ณเดชน์ เราสอบได้แล้ว
เราก็เหมือนกันญาญ่า ดีใจจังเลย เย้
และแล้วทั้งสองก็เข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ได้สำเร็จ
ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ เช่น การลดใช้ขวดน้ำ ซึ่งเป็นขยะย่อยสลายยาก โดยเลือกที่จะนำขวดน้ำมาเติมเอง จะช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียน นอกจากนี้ยังจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของตัวเองอีกด้วย การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น